คอนเสิร์ตกลับมาอีกแล้วเหรอ
คอนเสิร์ตค่ะวันนี้นะคะโปงลางสะออนกลับมาแล้วนี่ก็คือเบื้องหลังนะคะเป็นห้องแต่งตัวแบบ exclusive แบบ exclusive
ไอโซเนาะ รอบนี้แบบว่าเล่นเล่นในอะไรในร้านใน
ในห้องแอร์
ห้องแอร์เนาะคือปกติได้อยู่แบบนี้ไหม
ฟ้า
<laughs> ที่โล่งๆโล่งแจ้งลมพัดแรงๆฝนกระหน่ำ
<laughs> เออ เออเลิศนะ
รอบนี้ไม่ต้องหนีฟ้าหนีฝน
ไอโซนะ
ในเมืองเลยในเมืองจ้า
เล่นในกลางพระรามเก้านะคะ
อะไร
RCA นะคะ
ย่านเมืองย่านคนเมืองย่านคนกรุง
เออนะฮะ
แล้วตะกี้มันบังคับให้หนูขึ้นทางด่วนมาหนูก็ขึ้นทางด่วนมา
แล้วมาถูกไหม
ขึ้นมาแป๊บหนึ่งลงเอ้า
ถึงแล้ว
โอ
ก็ถ้าเกิดว่ามาเส้นเลียบทางด่วนปุ๊บก็ขึ้นปุ๊บมันก็ลงพระรามเก้า
้ มันนะบอกให้หนูออกหน้าบ้านหนูก็เลยแบบว่าเออออกหน้าบ้านเอาแล้ว
ทางด่วนหน้าบ้าน
เออ
ไม่ก็
เนี่ยนะคะการที่แบบว่า
หน้าบ้าน
เอ่อลาล่าละ
ตอนแรกตัดสินใจจะมาข้างหลัง
การที่ลาล่าลูลูมาเล่นในเมืองนะคะไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะคะ คุณลาล่านะคะพักอยู่แถวรัชดา
รัชดา
แล้วพอบอกว่าคืนนี้คอนเสิร์ต RCA แม่
ตามแม่
แม่แม่แม่
หนูไป RCA ไม่ถูก
แม่เพื่อนหนูเป็นปอดบวมเหรอเพราะว่าหนูไม่ได้เจอเพื่อนหนูนาน
เออแล้วไม่เจอกันนี่ฉันก็ไม่เจอเขานานพอเจอเขา
ช่องบล็อกไม่รู้ด้วยนะ ช่องบล็อกไม่รู้ด้วยนะ
มาโพสต์ไม่กลัว
ไม่ได้พูดอะไรนะ
ไม่กลัวค่ะนี่แบบว่าเป็น YouTube นะฮะโพสต์คุณลูกตาลได้เป็นแสน
อ๋อเหรอ อ๋อ อันนั้นของพี่ลูกตาลแบบว่าหน้าแบบว่า
เออเออนั่งเออเออ เออเออเออ ดูสะบึ้มสะบึ้มเนาะ
น่าจะเป็นเมนนะแม่รู้ กำลังคัดเต้าเลยอ่ะ
ตั้ง
คนบางคนหนูว่าน่าจะอิจฉาแม่ต่อให้บี้ขยี้ยังไงก็ไม่
รู้ นี่คือนี่ไม่โดนนะ
บริสุทธิ์จ้ะ
เด้อนี่แบบว่าเออบริสุทธิ์นะสาวบริสุทธิ์
นี่คือสาวบริสุทธิ์อันนั้นเสียตัวไม่รู้กี่ครั้งนมยังไม่ป่องเลย
เดี๋ยว นี่ นี่นี่นมคนมีผัว นี่นมคนมีผัวเป็นอย่างนี้เหรอ ทำไมอ่ะไม่ได้ใช้งานหรือยังไง
อันนี้หนูอุตส่าห์ฟองน้ำดันมาแล้วนะ
นี่ไม่ได้ใช้งานใช่ไหม เออไม่ แล้วนี่คือคนนี้นะคะ นมคนไม่มีคนมีผัว นี่นมคนไม่มีผัว เออ
อันนั้นนมคนมีผัว
เออ
ก็ไม่รู้สินะก็ตื่นเช้าหนูทำบุญด้วยแตงโมส้มโอ หนูไม่ทำบุญด้วยมะนาวนะแม่
ถึง มะนาว
เออเนาะ
ถึงว่ากูชอบกินมะนาว <laughs> ชอบเปรี้ยวๆ เปรี้ยวผิดอันนะเปรี้ยวผิดมะนาวนั้นเปรี้ยวมะส้มโอ
เออ
ไม่ชอบกินส้มโอแตงโม
เออ
แคนตาลูป ก็รู้ว่าชอบกินแต่มะนาว มะนาวไข่ดาวอะไร
นี่อาหารการกินนี้เขาเลี้ยง ดีเนาะ
เป็นกระบะเป็นกระมัง
นี่คืออะไรอ่ะใส่กระมังมาให้เนี่ย
ข้าวเกรียบกู้
กะเกียกู้
ข้าวเกรียบกู้
กู้มาเหรอ
กู้มา
เออ นะคะเบื้องหลังนะคะก่อนขึ้นเวทีนะคะ